สวัสดีเจ้าว่ากับปี่ยุ้ยคนเมืองเหนือเจ้าวันนี้เฮามีนัดนะเจ้าพอดีว่าเอ่อน้องยุ้ยกับน้องเบียวเนาะ <coughs> โอ้ผมตาขี้เจอคำ <laughs> เอาไว้เอาไว้ <laughs> สวัสดีเจ้าป้ากับปี่ยุ้ยคนเมืองเหนือเจ้าวันนี้เฮามีนัดนะเจ้าเนาะกับน้องยุ้ยน้องเบียวนะเจ้าเนาะชวนไปเก็บหอยเจ้าแล้วก็มีนัดกับอ่า ปอกับแม่น้องเบียวด้วยนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเฮาไปเจอกันเจ้าไปไปกันเลย
ฟิชชิ่งนะ ไปเก็บฝั่งนี้
เอ๊ะเอ๊ะมานี่
พอกะพอชุดกะไข่พร้อมนี่
เออ
ชุดฝนพร้อมกัน
คนคนคนใดเก็บก่อคนนะเออชื่อคือคนนั้น
เอากเอา
เอานี่เหรอเก็บนี่เหรอ
แม่จะเก็บ
นี่เหรอ
แม่จะเก็บไปแล้ว
แม่จะเก็บแหละ มันนะเจ้าเก็บหอย
เก็บต่อได้ก็ว่ากันกะ
มันได้เจ้ามันเปิ่นจำกัด คนละสาวตัวเจ้า
โทรศัพท์
เอาตากล้อง เย็นก่อ
คนลำปางปากับคนเชียงรายครับ
ดูกันวันนี้หอยแข่งกันเลยหอยนะ
คนลำปางปากับคนเชียงรายปากับคนยองเนอะ
เงินเยอะ
วันนี้ปาคุณยองหลงเนี่ย
เอาล่ะ
ปาคุณยองหลงเนี่ย หอย
นี่นี่กับเปียกมันล่ะลงไป
นี่โลนี่นี่ตีนนี่นี่เยอะเนอะ
ไงเขาล่ะ
ตีนมันเนี่ย
ว่าเก่ง
ทางขวาเลย
เนี่ย
นี่โลนี่เนาะ
แม่ต้องมาป่ามันที่มันหูเฮา
เออนี่จะหลวงเฮ้ยเรียกมาค่ะ
เออ เออปุ่น
เฮ้ย เอออันหลวงหง
ไหนพอแล้ว เออ
เอออันนี้หลวงหง
โอ้โลเต็มถุงนำพอเนาะอ๋อไปว่ามันได้เนาะแม่เนาะ
เออนี่หอยแต้เด้อ
จะปุ่นนักนะ นักนะ ถ้าไปลงมันหมดแบบไรกะที่ทำลงที่ตีมันนี่
เนาะ
มาไปเป้
เอาล่ะอ๋อโชว์ความรอได้กับปะ
เลยอ่ะอ๋อโทษโทษโทษ นี่เรื่องหอยแข็งนะหอยแข็งแต้ๆนี่นะหอยแข็งหลงนี่
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
เออคมเจียว่าเพิ่นเจียลงคลิปเขาว่ามันเจียหอยแข็งว่ะ
หอยแข็งหลง
เนาะอ๋อ
เออ เก็บมาด้วยมือ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เก็บมาด้วยมือ
สุดยอดหอยแข็งหลงหอยแข็งหลง
หอยแครงหลวงตัว
เออมาละมาละเออ <laughs> มาแล้วเนี่ยนี่สุดยอดนี่นี่พอกำจืดดู
เก็บด้วยตัวเองกินแล้ว เอ้ยได้แต่เนาะ
อืมนั่นแกคนคล่องของ
ฮะ
เลอเฮียแม่
ฮะ
อืมได้อยู่ปุ่นน่ะนี่
เขาอัน เขาลงจับโมงปุ่นคนหงมาเก็บมัน
เพราะว่านะเขาลงสิบโมงเนาะ
อืมแต่ลูกห้า
เป็นวัดก็เป็นวัดเปียกหมด
เดี๋ยวไปล้างตีน้ำในรถ
อืม แม่ได้พวกยาแค่ๆมาด้วยนี่
มันเป็นยักษ์แม่
ถ้าความคะ
ต้องขวางล้าง ล้างกันน้ำมันใส
ฝรั่งเมียง ผมแดงกี้ฮีไปนะ
โอ้นั่นโอ้นั่น
ส่วนมันหมด เดี๋ยวซ้ายมันจะติด
เอาลูกพี่ใส่แก๊ส
ลิงใช่หรอ
ก็น่ากะอ้อมยังแนบจ้ะ อ้อมยังมาแน่งไว้ตัวอ้อมหินเห็นไหม
มันหยัง แนบหยัง
ติ่งกะ
แม่เป็นโค้ชบ้านไหนก็แม่
แม่เป็นคนเจ้าของเจ้า
เจ้าของเจ้าของเชียงไฮ้
เจ้า เจ้าของเจียงไฮ้เจ้า บ้านใหม่ดอนแก้ว
นี่
ตำบลห้วยซ้อนะ
หมุนให้ซ้อน
เอออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ติดลาวเลยค่ะ
เอา แม่ไหมแม่ไม่เอวอ่ะเดี๋ยวนี้
หอย เจ้าแม่แม่
แม่มาได้ไผ
แม่แมวกับลูกเจ้า
เจ้า
มากับสามีกะ
เนี่ย
มากับสามีแม่แอล
มากับสามีน่ะ
เจ้าพระเอกก็มาด้วย
มาด้วยปอ
มันจะไปตีกอบกันนั่น
โอ้ ว่าไปแม่
อันนี้ของอันนี่
เชียร์อ่ะอาเชีย
เสียใหญ่เสียเสียใหญ่อยากเจ๊งให้
เออเสีย
อาเชียใหญ่จากเชียงไฮ้
บ้านเสียจากเชียงไฮ้
แม่กินไก่ก่อน แม่หิวกินไก่
นี่อย่างก็
พาเดิน
ไปยืนกินไก่อ๋อ
ลูกนี่อย่างก็ลูก
เอากินไก่ก่อน
กินก่อน
คันคอหรือว่าปีนดูมือก็ดำ
เต้นกะ
หนอง
ให้ว่าไก่นี่เนอะ
นี่ไง
นี่เก้าอี้นะครับผม
กินไก่ก่อนลองท้อง
เก้าอี้กะ เออดูเก้าอี้หลายตัวเลยนี่
โอ้ผมเขาแคมปิ้ง
อืม
อ๋อ
เอวได้นอนได้